สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการแต่งกายให้เหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ กาลเทศะก็คือการแต่งกายที่เหมาะสมกับเวลาและสถานที่ที่จะไป อย่างเช่น ถ้าเด็กๆจะไปวัดก็ควรจะแต่งกายในเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีอ่อนๆ เช่นสีขาวหรือว่าสีครีมนะคะ ไม่เป็นสีที่มันฉูดฉาดจนเกินไป แล้วก็ผู้หญิงนะคะก็ควรจะสวมกระโปรงที่มีความยาวเลยหัวเข่านะคะ เด็กชายก็ควรจะสวมกางเกงขายาวนะ อันนี้ก็คือการแต่งกายให้เหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ วันนี้นะคะครูส้มจะพาเด็กๆนะคะ ลองจำลองว่าเราไปเที่ยวที่พระบรมมหาราชวังนะคะ พระบรมมหาราชวังเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นที่ประทับนะ เป็นที่อยู่ของพระมหากษัตริย์นะคะ วังก็เหมือนบ้านนะคะ เป็นบ้านของพระมหากษัตริย์นะลูกนะ เด็กๆก็ลองคิดดูสิคะว่าถ้าเราไปเที่ยวบ้านหรือไปเยี่ยมบ้านของพระมหากษัตริย์เนี่ย ไปเที่ยวที่พระบรมมหาราชวังเนี่ย เราควรจะแต่งกายอย่างไร ตอนนี้ถึงเวลาทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะเด็กๆ ครูส้มเขียนเลขหนึ่งและเลขสองไว้นะคะ เพื่อแทนเด็กผู้หญิงคนที่หนึ่งและเด็กผู้หญิงคนที่สอง เด็กๆคะ ถ้าเราจะไปเที่ยวที่วัดหรือว่าที่วัง เราต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามกาลเทศะ เด็กคนไหนนะที่แต่งกายได้ถูกต้องตามกาลเทศะลูก เด็กๆลองสังเกตนะคะ คนแรกใส่กระโปรง มีความยาวคลุมเข่า คนที่สองใส่ชุดเอี้ยมใช่ไหมลูก แล้วกางเกงเขาเป็นยังไงคะ อ่า สั้นนิดหน่อยใช่ไหม ถ้าเราจะไปวัดเราต้องแต่งกายให้เหมือนกับเด็กคนที่ ถูกต้องค่ะ เราต้องแต่งให้เหมือนกับเด็กคนที่หนึ่งนะคะ เด็กก็เช็คถูกลงไปเลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูส้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ